สวัสดีคอยพี่น้องต่างไลน์นะคะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ ก็สุขสันต์วันเข้าพรรษานะคะทำไมถึง ไม่ไปวัดไม่แต่งชุดไตนะคะ ก็เขาห้ามไปวัดกันนะคะ ก็ เขาไม่ให้ไปเลย เขาระดมกันไม่ให้เข้าวัดเลยนะคะ ก็เข้าเข้าพรรษาอยู่ที่บ้านกันนะคะ ก็ เออคนติด โควิดกันเยอะเนาะก็เลยแบบห้ามไปวัดกันนะคะ ก็เลยไม่เห็นน้องเหมยไปวัดปีนี้นะคะ ไม่ได้ไปวัดเลยนะคะ ก็ ออกพรรษาค่อยว่ากันใหม่เนาะถ้าออกพรรษามาก็เรื่องราวต่างๆ ก็คงจะดีหน่อยๆนะคะ ก็ อ่า จะมา บอก อะไรนะ คลิปต่อจากที่เมืองยองที่น้ำท่วมเมื่อวานวันที่ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมพี่พี่วันนี้วันที่ยี่สิบสี่วันเข้าพรรษาเนาะก็ เมื่อวาน เพื่อนน้องเหมยเขาได้ไปทำบุญอะไรนะที่น้ำท่วมที่เมืองยองอะ่ะจะเอาคลิปนั้นมาให้พี่ๆได้เห็นนะคะ ก็เลย มารายงานตัวนะคะ ก็ อ่าเงินบริจาคทั้งหมดนะคะ เพื่อนน้องเหมยบอกว่ามีอยู่ สองหมื่นหกพัน นะคะ เงินบริจาคทั้งหมดนี้นะคะ สองหมื่นหกพัน บาทนี้นะคะ ก็ได้มาจาก คนเมืองยองไปทำงานในเมืองไทยเขาบริจาคมานะคะ ที่เพื่อนเอ่อเพื่อนของเพื่อนน้องเหมยอีกทีนึงอ่ะ ก็รู้จักกันแหละ <laughs> นะคะ ก็เขาได้เอ่อโอนโอนเข้ามานะคะ ก็คนละนิดคนละหน่อยบางคนก็สี่ห้าพันก็มี เอ่อ เยอะเหมือนกันนะคะบางบางคนก็โอนมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็ รวมทั้งหมดทั้งของเมืองยองอะไรเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ น้ำนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยเพราะว่าน้ำท่วมน้ำบ่อน้ำกินของเขาไม่มีอ่ะก็เลยต้องซื้อน้ำเยอะกว่าสิ่งอื่นนะคะจะได้จะเห็นในคลิปว่า น้ำอาจจะเยอะ จะบรรทุกไปเป็นลำรถอะไรเงี้ยต่างบางคนก็ มีอาจจะมีหลายๆท่านหลายๆกลุ่มที่ไปบริจาคไว้ก่อนหรือว่าไปบริจาคก็จะมีแต่น้ำเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะน้ำบ่อก็น้ำท่วมหมดมันมันเสียหมดนะคะมันไม่ดีเลยนะก็เลย ต้องเอาน้ำไปเยอะสุดแล้วก็จะซื้อ เอ่อเงินสดทั้งหมดนะคะจะซื้อเป็นของไปบริจาคหมดเลยนะคะไม่มีเงินสดนะคะก็เห็นเพื่อนน้องเมย์บอกว่าจะมี มาม่า เกลือผงชูรสนะคะแล้วก็กับปลากระป๋องนะคะก็จะซื้อแล้วก็แพ็คใส่เอ่ออย่างละอย่างละเอ่อ ถุงละอย่างใส่ไว้แล้วก็มัดไว้ แล้วก็เอาไปแจกนะคะ ก็อยากไปเหมือนกัน แต่ว่าช่วงโควิดนี้นะคะ ไปไหนมาไหน อ๋อไหน อยู่ในในกระเป๋าอ่ะ เมื่อกี้น้องเหมยจะไปส่งของใช่ไหม ต้องมีบัตร มีใบ ว่าวันที่ไหน วันที่ยี่สิบสี่ ไปทำอะไร ไปที่ไหน ไปส่งของที่ไหน โอ้โห ต้องเขียนละเอียดมากนะคะ แค่ให้ให้ดูแล้วก็เขาก็ดู แล้วก็ดูวันที่ แล้วก็ให้ไปอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ไปส่งของไกลมากนะคะ ถ้าแถวๆในเมืองนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่ตรวจขนาดนั้นนะคะ แต่ออกเส้นนอกเมืองไปก็จะตรวจเข้มงวดมากนะคะ เพราะมันมีเส้นเดียวนะคะ แล้วก็จะถามทุกคันเลยนะคะ อืม โอเคนะคะ ก็วันเข้าพรรษาไม่มีอะไร มีแค่คำอวยพร <laughs> ขอให้วิกฤตนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยกันนะคะ ทั้งเมืองไทย ทั้งเมืองพม่าเนาะ ก็ อ่า มันจะมาให้พี่ๆได้ดูคลิปที่เมื่อวานที่เพื่อนๆน้องเหมยได้ไปถ่ายมาเนาะ ก็จะมาให้ดูคลิปแค่นี้ละค่ะ แล้วก็วันเข้าพรรษานี้มาบอกพี่ๆว่าไม่ได้ไปวัดไปไหนนะคะ ไม่เห็นใส่ชุดอะไรเลย ตอนแรกก็ตื่นมาก็จะมาใส่ชุดอวยพรไออะไรนะ มาทำคลิปเข้าพรรษาแต่ไม่ได้ไปวัดอะไรเงี้ย แต่ก็สุดท้ายไม่ได้ทำนะ เพราะ เพราะว่ามีลูกค้า เอ่อ น้องเหมยจะบอกก่อนว่าน้องเหมยขายอะไรนะคะ ก็ขายพวกของเล่น แล้วไปเอาที่ไหน คือเมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะ ที่น้องเหมยอยู่ท่าล้ออ่ะ ไปอยู่กับพี่สาวที่ท่าล้อ ก็ขายของเล่น ขายกรอบรูป กรอบภาพอะไรเงี้ย น้องเหมยก็เลยอยู่เฉยๆใช่ไหม ไอ้ที่ เอ่อ เขาอยากได้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเขาตามหากันในกลุ่มชุมชนท่าขี้เหล็กอะไรเงี้ย น้องเหมยก็ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ แล้วก็ อืม ได้ไปประกาศขาย แล้วก็เขามาซื้อ เขาทักมา แล้วก็น้องเหมยไปส่งอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มาซื้อตุนไว้เอง ไม่ได้ ไม่ใช่ค่ะ ไปเอาของพี่สาวที่ขาย ขายมีไว้อยู่แล้วที่ท่าล้ออะ แล้วน้องเหมยก็ไปเอามา ไปเอาราคาส่งมา แล้วก็ไปขายราคาที่พี่สาวขายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปส่งถึงที่ เอ่อ ยุคนี้นะคะ เขาไม่ไป ไม่ เขาไม่ออกไปซื้อกันแล้วนะคะ ก็อยากได้มาให้มาส่งถึงหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ ได้ไม่กี่บาทเราก็เอานะคะ ก็ยังดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ เพราะว่าน้องเหมยไม่ได้ไปขายของที่ร้านนานเนาะ ไม่ขายก็ไม่ได้ ไม่ออกก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวไม่มีกินนะคะ ก็ออกไปก็เราก็ป้องกันตัวเอา เอ่อ สเปรย์อะไรอย่างเงี้ยพกไปด้วยนะคะ แล้วก็ไว้ฉีดตังไว้ฉีดมืออย่างเงี้ยค่ะ มาถึงบ้านก็ล้างมืออย่างงี้เนาะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปดูคลิปกันได้เลยนะคะ ก็ เอ่อน้องเหมยจะไม่ไปซับใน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 คลิปแล้วเนาะก็ดูเพื่อนน้องเหมยบรรยายเป็นภาษาไต้ลื้อไปนะคะ ว่าเขาไปทำบุญหมู่บ้านอะไรอันเนี้ยก็ก็จะมีภาษาไต้ลื้อนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ลอยๆหน่อยครับ ไปเป็นไรครับ ไปครับ
เอ่อฝนตกมาเดี๋ยวฝนตกไปยมทางเด้อ เพิ่นจอยกันต่อน้ำควันน้ำ เข้าใจครับยังไงเด้อ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นปกตรงมาได้ป่ะ เราปอกมาแจกน้ำแถมเดี๋ยวปอกมาสองเตอแต่นี่นึง เล่นมาสองเตอ เอามาเกยแล้วเอาบอลเอาหมอปุงมาเกยแล้วน้ำอ่ะเอาเกยอ่ะ หมอปุงก็ที่เดี๋ยวเอาปอกไปน่ะ เออ มาแล้วแพ้เอาหน้าแพ้หน้าเกยไปนะเกยไปนะ เอาติวแล้วอันพี่ติวแล้วอันปีแล้ว อันพี่ติวแล้วอันปีแล้วฮะนั่น โอ้ลงหัวคุณก็ตกลงแล้วโค้งอ่ะแจกของติมเด้อแจกของติมเด้อ ป่อเป็นอมวยนี่ป่อเอ้ ป่อป่อ โอเค แบกแบกน้ำขามาจอยเปิ้นน่ะเนอะ เอาน้ำขามาจอยตั้งหนา หรือมึงยอง เดี๋ยวเจ้าเอาข่าวตังกินมาจอยนำมาจอยมันเดี๋ยวเอา นำข่าวมาหน่ะไอ้อ้อนไอ้อ้อนสองอันเนาะ วางกันเนาะเปิ้นเอามาเขยอ่ะ โอ้หันหมูขามามันแบกอันนั้นขามา ไอ้อ้อนเลี้ยวมาไอ้อ้อนเลี้ยวมา เฮ้ยเลี้ยวมาก็อ้าวอ่า อ้าวนี่ปลเล่งซุมซีนี่
ไหนเปลี่ยนไฟเหรอ
อะไรอะไร อ๋อมันแม่นลง
เอาได้
โอเค นี่เสียปลานะมึงมาขลัมต่อยนะ เอาไปเซลฟี่นะตอนนี้นี่เออ โอเค หามขาไปเนอะหนุ่มมังยองหามขามา เละเทหมดหันสังสีไปก็ อ้าวเป้ยอมแก้ว อ่าอ่านี่นี่ โอเค นี่ข้ามพอนข้ามพอน
หมดแล้ว เอาเลยเอาเลย เสียสละเสียสละ
แบกน้ำขามไป เออเอาออกมอกพอดีพอดีมอกปอกกินหนึ่งมอกกับอื้อพงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพิชันดิอย่าพิชัน อย่าพิชัน
นักเหรอเคย
โอ้ชัน
เฮงเหรอนี่ ผมว่าแล้วเคย
ใจเย็นพี่
นำเข้าไปอ่ะ เหมือนนะ เขาสีแดง
ชั่ว
นี่ฮะทุกคนเนี่ย
นี่นี่นี่ เอาลงไปทำไม
เอาเอา เอาเนอะสองให้เอาหนามาเนอะ เอาน้ำเนอะไฟโลมาเนอะ เอาน้ำเนอะจุกน้ำเอาเนอะไฟโลน้ำ
อ่านกินน้ำไปไหน
แจกน้ำแจก
เอาละ
เขามาโทยาอันนี้ก็แจกแม่ป้า
แจกน้ำตีประสบภัย
กับป้าเนาะ
อันนี้หนุ่มเมืองยองเด้อหมุกหมุกจุ่มหนุ่มเมืองยอง
เอาหลายแต่ผมได้เนอะหลายแต่ผมได้
อ้าวบอกพอดีพอดีเอาบอกพอดีให้หลนน้ำกับเมาเนอะ
ไหนค่ะ ให้หัวค่ะ
ของกินนี่ไปเอาดีเก็บปนายเนอะเมื่อตั้งนานเมื่อตั้งนานเออน้ำ
ผ้าผ้า ให้ของข้าว
เอาน้ำแข็งมาฟอกกัน
โอเค อ่ามาตานดิมเล่นี่มเล่ ปันป้อนเหอะปันป้อนเหอะ
ใหญ่ไม่สูง ใหญ่ไม่สูงแต่ไทยบ้านพอยันตั้งการเราจงใจแล้วขึ้นเออมีภาษาอยู่เออมี
เออ
เออคือไหนมาหาไหนก็ต่อไปจับแจง
สาธุ
มาตานก่อน
สาธุสาธุสาธุ พ่อเหมือนกันปลุงพ่อมาเนอะพ่อเหมือนกัน
ปัน
เออเออสาธุ
ให้แทบมาแทบนี้
สาธุสาธุ อ๋อหนุ่มเมืองยองอย่างกินข้าวหมอยแห่งนะฮะ อย่างกินข้าวอันโหตอนมันพุ่งมาตังกินมี
เออก็เอาถุงมาก็ลืมแต่ลืมนะ
ตังกินก็มีเสียอย่างกุนจุนต้องม้วนกินนะ หนุ่มเมืองยองหนุ่มเมืองยอง ยาเข่ายาเข่าจนต้องม้วนกินหนุ่มเมืองยอง
โอ้จุกกันเลยเหรอ
โอ้จุกไปกอกใส่กัน
มากองกลาง